อ่าสวัสดีฮะทุกคน วันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะ แต่ว่าผมไปเห็นใน TikTok มาที่เขาพิมพ์ถาม ChatGPT อย่างนั้นอย่างนี้นะ จนผมก็สงสัยเหมือนกันนะ ว่าเข้าไปถามอะไรกันนักหนานะ ก็วันนี้เตรียมคำถามมาบางส่วนนะ ที่อาจจะพอ entertain ได้บ้าง คือวันนี้อาจจะใช้เสียงที่มันดังขึ้นมาอีกไม่ได้ เพราะว่ากลับมาหอแล้ว เดี๋ยวโดนด่านะ โอเคเอ่ออันเนี้ยสงสัยนานละว่า ChatGPT เนี่ย เออ นาย จริงๆแล้วชื่ออะไรกันแน่ เดี๋ยวผมถามก่อน เนี่ย นายชื่ออะไร อ่า ไม่มีชื่อทางการ อยากตั้งชื่ออะไร งั้นกูตั้งให้มึงอย่างนี้กัน โอเค มา วันนี้เราได้ทำการเตรียมคำถามมาแล้วนะ ก็คำถามแรก อันนี้หลายคนต้องอยากรู้แน่ๆนะ ทำไมก็ก็อ่ะตอบตอบตอบได้ไหม เหมือนจะไม่ค่อยตลกเท่าไหร่ นะ มันก็ตรงตามนั้นแหละ มันก็สื่อพัน ก็สื่อพันแล้วแหละ เออ นะเป็นการธรรมชาตินะ เป็นกระบวนการธรรมชาติ อ่ะ ลองถามคำถามซีเรียสบ้างนะ เออ ทำไม เออ เพราะว่าผมก็อยากรู้ว่าทำไมเจดถึงหายไป อ่ะ ไม่ ไม่รู้นะมันจะตอบมายังไง แต่ อ่ะ ลอง ลองให้มันเดาๆหน่อย ทำไมเจดถึงหายไปฮะ หายไปแปดปีแล้วยังไม่กลับมาเลยเนี่ย อ่า เจดเป็นยูทูบเบอร์ครับ รู้ละด้วยสไตล์ที่พูดที่ตลก แล้วก็เอกมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แล้วก็โพสต์สุดท้ายเมื่อสองกันยา แล้วก็หายไปเลย ฮะ เดี๋ยว ในปี สองพันยี่สิบสี่ ได้ออกมาเลิกทำ YouTube แล้วหมายความว่าไงวะ มาบอกตอนไหนวะ ไม่เห็นรู้เลย มาบอกตอนไหนวะ อ๋อ อันนี้คลิป อันนี้เคยดู อันนี้ดูแล้วเนี่ย ของนายหลอด แล้วประเด็นคือหายสองคนเลยนะ เออ ในเมื่อมาพร้อมกันแล้วก็ถามพร้อมกันเลย มา นายหลอด ตอนนี้หายไปไหน อ่ะ เออ คลิป คลิปมันจะเงียบเงียบนิดนึง กู กูหัวเราะให้มันดังกว่านี้ไม่ได้ เดี๋ยวกูโดนด่า โอเค นายหลอดรู้จักกันในช่องยูทูบเบอร์ อะไร เซอร์หลอด เซอร์หลอด อุสวิ เอ่อ อะไรก็ช่างมันนะ กูไม่เก่งภาษาอังกฤษ อาจจะติดกิจการภารกิจส่วนตัวงานมาอะไร อ๋อ โอเคครับ อันนี้เข้าใจได้ แต่สรุปคือ กู กูอยากรู้ว่าเจดแจ้งประกาศเลิกทำตอนไหนวะ ในพันทิป เนี่ยขอดูหน่อย เจดหายไปไหน ตอนนี้มีคำตอบแล้ว เนี่ยนะ ในพันทิปนะ ทุกคนลองไปดูนะว่าเจดเนี่ยเขาบอกว่าเจดมีคำตอบแล้ว อืม อ่ะ หมด หมดเรื่องของ เอ่อ คุณเจดคุณนายหลอดไปละ เอา เอาอะไรดีอะ ทำไมตอน ทำไมตอนเด็กชอบขี้ ไม่ใช่ใครนะ กูเองนี่แหละ ทำไมตอนเด็กชอบขี้ แล้วกูเป็นบ่อยด้วยไง อืม ทำไมตอนเด็กชอบขี้ กูก็อยากรู้ มึงจะให้คำตอบกูยังไง เป็นเรื่องที่โคตรน่าอายสำหรับกูเลย พูดง่ายๆคือ กินเยอะขี้บ่อย เออ คุมไม่เก่งอ่ะฮะ เป็นเรื่องธรรมชาติ อ้อ โอเค กูนึกว่ากูผิดปกติซะแล้ว เพราะปัจจุบันกูก็ยังเป็นอยู่ เป็นคนชอบขี้ ขี้ทุกอย่าง ขี้เกียจ ขี้ค้าน ขี้เรื้อนด้วย กูขี้ทุกอย่างเลยตอนเนี้ย นี่นี่คำถามนี้เชื่อเลยว่าทุกคนต้องอยากรู้แน่นอน โดยเฉพาะพวกชายโสดหญิงโสดนะ ทำยังไง ให้เขาชอบ นี่โดนแน่นะ พวกคนโสด นี่ท่านกูรูทีนี่จะเป็นคนบอกคุณเองอะ ว่า ทำยังไงนะให้คนที่คุณชอบหันมามองคุณ คำถามนี้โคตรเบสิกนะ เอางี้คือตรงๆ ก็เปลี่ยนตัวเองให้เขาชอบ ตามที่ ChatGPT บอก <coughs> หรือเป็นตัวในเวอร์ชันที่ดีที่สุด ขี้เกียจอ่านอะไปอ่านเองนะ <laughs> ไปอ่านเองแล้วกันนะ เออ เออ ถามอันนี้ดีกว่า มันจริงจังมาเยอะแล้ว ถามอะไรที่มัน อ่า หลุดหลุดกรอบหน่อย ทำไม ทำไมผู้ชาย ชอบ รีด โอ้ย ตายแล้วกูตายตาย ทำไมผู้ชาย เออ เอาถามอะไรดีวะ ทำไมถึง ทำไมถึง ทำไมผม ทำไม โอ้ย ตอบเชิงความรู้อ่ะ โอ้ ไม่ฮาเลยอ่ะ จะถามอะไรดีว่าที่มันจะ เอ่อ เอานี้ไหม เรื่องปัจจุบันเลยเนี่ย เออ ทำไม คน รุ่น ใหม่ ชอบ ดู นี่ อะไรไม่รู้ อ่านไม่ออก <laughs> นะ บอกแล้วนะ ภาษาอังกฤษไม่ต้องมาถามผม นี่ทำไมถึงคนชอบดูนี่ คอนเทนต์เป็นเอกลักษณ์ ใช่ เออ hardcore แล้วดูตลก อ่ะฮะ อ่า พูดถึง พูดถึงประเด็นที่น่าสนใจ พูดถึงอะไรวะ พูดถึงอะไรวะ ไม่เห็นพูดอะไรเลย กูได้ยินแต่ทุงทุงทุงไม่ก็ทาราเล่หรือทาราล่าเลยแม่ง <laughs> กูแก่เกินไปแล้วมั้งเนี่ย ไม่กูคงไม่มีทางอินกับอะไรแบบนี้แน่ๆเลย โอ้ยทำไมกูฝืนจังว่าแม่งกูหัวเราะดังๆไม่ได้อะกูจะโดนด่า <coughs> มางั้นเอาคำถามสุดท้ายแล้วกัน ก่อนที่ ก่อนที่มันจะห้าโมงครึ่ง เดี๋ยวไม่มีเวลา <coughs> นี่นี่นี่ไอ้นี่เคยเป็นมีมนี่ผมอยากรู้เหมือนกัน ทำไมพี่ตูน <laughs> ถึงอยากเห็นคนไทยบินได้ นี่พี่ตูนตูนที่สแลม ว่าเขามีความฝันนะเห็นคนไทยประสบความสำเร็จในชีวิตอ่ะฮะ วันนี้วันนี้จะพูดไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่เพราะว่า โดน รีหลีเสียงลงนะมันมันใช้เสียงดังๆไม่ได้เดี๋ยว มันจะ กระทบคนข้างๆเอา <coughs> อ่ะก็หมดแล้ว <laughs> นะวันนี้ไม่ได้เตรียมคำคำถามมาเยอะนะแล้วก็ วันนี้ยังเป็นตัวเองไม่ได้สักเท่าไหร่ เพราะว่า มันติดปัญหาเยอะ นะคนข้างๆมันอาจจะโดนด่าเข้ามาได้โอเค ถ้าชอบหรืออยากให้แก้เดี๋ยวค่อยมาบอก แล้วกันหลังลงคลิป โอเคนะ โอเคครับผมบายฮะ